ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีงานที่สัมพันธวงศ์ส่งงานงานให้ผมนะ ก็จะมีสัมพันธวงศ์พญาไท
เข้าจังเขตนำร่อง
ราชเทวี เขตนำร่องที่ที่ผมได้ได้มาแล้วก็เลยรอเดี๋ยวสักผืนนิดหนึ่งก็เลยได้โอกาสเนาะมาแล้วก็ได้โอกาส
มองกล้องครับผม เก็บภาพครับ
ตอนนี้คือได้ถือว่าส่วนหนึ่งแล้วนะ <laughs> จริงๆก็โอเคนะถ้าตามมาตรฐานแล้ว อ๋อนี่งานเขตใช่ไหม อืม นี่แล้วผอมาอยู่นี่ได้ได้กี่ปีแล้ว
ที่เขาเขาล็อกไว้อยู่
อืม
ก็ไม่ได้หลายก็เป็นผู้ช่วยเขตอยู่ที่นี่ก่อน
แล้วขึ้นมาเป็นผอ
ค่ะ
เยอะที่สุดนะเพราะผมอยู่ในในเขตนะถึงการทำงานของของระดับกทมด้วยกันนะครับก็แนะนำนิดนึงคุณพ่อผมกทมนะครับอยู่สำนักสวัสดิการสังคมอยู่ท่านเกรียงศักดิ์คุณแม่ผมท่านขอกทมเหมือนกันเขตพระโขนงนะครับเป็นเขตเก่าที่ท่านปลัดศิริวัฒน์สวยเป็นลูกน้องเก่าสมัยนั้นก็คือ กทมเต็มร้อย โดยเฉพาะตอนที่ท่าน เกรียงศักดิ์ขอมาท่านอาเกรียงศักดิ์คิดไว้ก่อนครับฝันไว้ว่าถ้าผู้ว่าถูกใจก็อาจจะโอเคผมดูที่ผู้ว่าครับนะครับแต่การทำงานไม่ต้องกลัวผมอยู่ใน Google อยู่ตลอดถ้าจะใคร search เข้าไปดูชื่อผมก็ทำงานด้านด้านนี้ตลอดเลยผม
ดูแลสุขภาพการ รับประทานบริโภคอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เพื่อคุณภาพชีวิตทางด้านสุขภาพในกับประชาชนในพื้นที่ของเรา ซึ่งเรามีประชากรเพียง สองหมื่นสองพัน กว่าๆเอง ค่ะพื้นที่เราเล็ก หนึ่งจุดสี่ ตารางกิโลเมตรนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชากรแฝง
ธีรชัยไหมน้าธีรชัยซึ่งเสียชีวิตแล้วเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยเขตอยู่ประเวศเป็นน้าผม เคยเพิ่งเสียชีวิตไปเองประเวศ อ่าเกษียณพอดีแกเกษียณแล้วแกเสียชีวิตตอนนี้น่าจะน่าจะ หกสิบห้า หกสิบสี่ พอดีพอได้นั่งก็นิดนึงเพราะว่า
ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่นก็ทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้เนาะครับโดยตัวผมเนี่ยจะเป็นการดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าดูแลผู้สูงอายุอย่างเดียวไหมก็ไม่ใช่นะครับสามารถดูแลได้ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตเลยนะครับก็คือเราสามารถดูแลสุขภาพของคนในชุมชนนะครับแต่ยิ่งเป็นผู้สูงอายุครับเราจะมีเขาเรียกว่าเป็น risk factor ในการ
มาแล้วก็ต้องให้ให้ครู แล้วคุณแขกตรงนี้มัน อยู่ตรงกลาง หรือแนวทางที่จะให้ช่วยนะครับตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีวิกฤตโควิดเยอะแล้วมันก็ยังไม่หมด วันนี้เราก็เลยต้องการให้ให้เขตสัมพันธวงศ์เนี่ยเป็นเขตนำร่องที่จะช่วยเหลือ นี่นี่ไงที่มันไม่เหมือนกัน ที่ที่ผมต้องบอกเลยนะว่าพวกเราการเลี้ยงดูหรือการอะไรต่างๆไม่เหมือนกันพอรุ่นใหม่เนี่ยเป็นการที่เทคโนโลยีมันเกินไป จนเด็ก